บอย ภิษณุควงคู่รัศมีแขชวนดูความน่ารักของชาวต่างชาติที่ร้องเพลงไทยเพราะมาก ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรายการ ซอฟต์พาวเวอร์ ของประเทศไทยจริงๆสำหรับโอ้ละหนอ I Love เมืองไทยรายการวาไร ตี้เกมโชว์ที่เปิดโอกาสให้นานาชาติมาจับไมค์แข่งขันร้องเพลงไทย ออกอากาศทุกวันพุธเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม ซึ่งตอนนี้เดินทาง มา สิบ สัปดาห์ก็สร้างความประทับใจไม่มีหยุดทำให้ผู้ชมอิ่มเอมใจซาบซึ้งไปกับชาวต่างชาติ ที่รักเมืองไทยและร้องเพลงไทยออกมาได้กินใจจนคนไทยน้ำตาไหล พุธนี้เตรียมประทับใจต่อเนื่องแบบจัดเต็ม เมื่อเพลงไทยจะถูกร้องโดยชาวต่างชาติ นำโดยคุณซินดี้ครูภาษาไทยในเวียดนามที่เคยมีความทรงจำมากมายกับประเทศไทย ต้องมาประชันกับสาวสวยจากเกาหลีใต้ คุณโช ที่มีคนไทยเป็น เหมือนครอบครัวและคนสุดท้ายในแบบสุดฮอตจากออสเตรเลียคุณลีวายที่หลงไหลในสตรีทฟู้ดและวัฒนธรรมของราชอาณาจักรไทย พร้อมเหล่าแก๊งกรรมการมาร่วมจัดเต็มความสนุก เอมี่กลิ่นประทุม แอนนาเสืองามเอี่ยม คาริสาสปริงเกต แจ็คแฟนฉันและกรรมการสุดฮาหน้าใหม่ บอย ภิษณุควงคู่รัศมีแขชวนดูความน่ารักของชาวต่างชาติที่ร้องเพลงไทยเพราะมาก อยากให้ติดตามว่าเมืองไทยมีดีและน่าภูมิใจแค่ไหน มาร่วมรวมพลัง ตัดสินชาวต่างชาติร้องเพลงไทยในแต่ละสัปดาห์ ซึ่งผู้ชนะจะได้รับรางวัลเป็นแพ็กเกจห้องพักจากโรงแรมที่มีคุณภาพมาตรฐานจากเวที Thailand Tourism Award ฝากชมและเชียร์ผู้เข้าแข่งขันทั้งสามประเทศที่ตั้งใจร้องเพลงไทยไปพร้อมกันในรายการ โอ้ละหนอ I Love เมืองไทย วันพุธที่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีดูสดทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม ติดตามความเคลื่อนไหวได้ทาง Facebook Page โอ้ละหนอ I Love เมืองไทย และช่องทาง TikTok โอ้ละหนอ I Love เมืองไทย และรับชมความสนุกย้อนหลังได้ที่ Netflix เท่านั้น